สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ช่างต้นอีแตนซิ่งครับ ก็พามาดูรถเกี่ยวซิ่งครับ ขาวยืนยืนครับ ขาวยืนยืนไม่หนามากเท่าไหร่ มาดูครับ มาดูมาดูมาดู เอาคนละข้างเลยเอา คนละข้างเลย แต่เสียหนุ่ย ยิ้มเลย กับหลังหันครับ เดี๋ยวกันนั้นเดี๋ยวจะมานี่ แล้วก็จะตามไล่บี้กันครับ ตรงนั้นก็เป็นป่าอ้อยครับปีที่แล้วปลูกข้าวปีนี้มาปลูกอ้อยครับ เอา เป็นไร เอาเป็นไร เป็นไรเป็นไร เอา ไม้ อะไรติด หญ้า มีหนูไหม ได้หนูสักตัวไหม ได้หนูบ่ ฮะ ว่าได้สักตัวบ่ ได้หนูไหม ตามหญ้านั่นเหมือนจะมีเลยนะ เอากลับมาใส่มา ไม่มีนะ
ไม่มีสักตัว
ไม่ตามคณาน่ะ
น่านี่แหละมันอยู่ในกระนา
เอากลับมาใส่ไป เอาหนูหนูหนู หนู อะไร อะไรเมื่อกี้นี่ โอ้ย เล่นซะตกใจเลย เอาแล้วเดี๋ยวเซียนหนุ่ยจะไล่คันนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ปี 2022 ครับจะไล่ปี 2017 อะไร เมื่อกี้อะไร
ผักบุ้ง
ฮะ
ผักบุ้ง
โอ้ยโน
หรือว่าหนู
ผักบุ้ง เขาดึงผักบุ้ง จะไล่บี้คันเก่าแล้ว เอาบี้ครับบี้ แบบนี้มันต้องไล่บี้ ไอ้คันใหม่นี่ เทอร์โบ หวานเจี๊ยบจริงๆ เอาไม่ยอมแล้วคันคน เอา บางๆครับผม ยืนบางๆก็หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เอา คันนั้นตีโค้งแล้ว เอาไม่เอาแล้วคันนี้จะข้ามมาแล้ว ข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว ก็ตรงนี้ไม่ค่อยมีจอมยุทธตีหนูเท่าไหร่ครับ โอ้ยตอนคลิปที่ถ่ายของปานเจริญโอ้ยเพียบเลย ฝุ่นตลบอบอวนเลย โอ้คันนั้นดูคันนั้นฝุ่นข้างหลังอ่ะดู โอ้โห อะไรนั่นน่ะ มันดอกอะไรสักอย่างหรือเปล่าดอกหญ้าหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ดอกหญ้าในป่าปูน <laughs> ดอกหญ้าในป่าข้าวครับ ก็เป็นข้าวยืนบางๆนะวิ่งเร็วก็ยังไงก็ตัดทันอยู่ โอ้โหไวมากเลยครับ แป๊บเดียวเอง เกือบเสร็จแล้ว นี่ ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วเลยตรงนี้นานหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้อีกนิดหน่อยครับเรียบร้อยครับ สองเจ้าสามเจ้า สำหรับวันนี้ ก็อีกรอบหนึ่งก็เสร็จสองรอบก็เสร็จแล้วครับ
อันนี้อยู่ช่องอะไรครับ
ช่างต้น
ช่างส้มใช่ไหม
เข้าไปติดตามเลยเด้อ
ครับครับครับ ช่องอะไรนะ
ช่างต้นออกมาออกมา
ช่างต้มใช่ไหมครับ
ช่างต้นอีแตนซิ่ง มี FC ด้วย นี่ FC ตัวน้อย พ่อแม่ตามหาหรือมั้ง โอเคเรียบร้อยครับไม่มีหนู ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ